สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังน้ำมุก Family นะคะ วันนี้ก็มาต่อ อี พี สองนะคะ มาต่อ อี พี สองนะ มาเปลี่ยนเปลี่ยนที่นะ เปลี่ยนที่ยืน <laughs> เปลี่ยนที่ยืนนะ ตรงนี้เขาคืออาคารอะไรเนาะ หอคอยเหรอ อ่ะน่าจะใช่นะ <laughs> หอคอยนะคะ อยู่ที่ศูนย์คดนี่แหละนะคะ ศูนย์คด ศูนย์คชศึกษาเนาะใช่ไหม คชศึกษานะคะ
ยืมยืมยา ก่อนจะเดินกลับบ้าน มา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 
ก่อนจะเดินกลับบ้านก็ขอเล็มหญ้าสักนิดหนึ่งที่ที่เขาปลูกไว้แท้ๆตัวเองพากพามากิน มายืนอยู่หน้าหอคอยเลยนะกำลังอร่อยอร่อยนะคะ อ๋อฝั่งนี้นะคะเออมาสวยอยู่ฝั่งนี้นี่เองนะ <laughs> อยากมาสวยเฉิดฉายอยู่ฝั่งนี้นะคะ ค่ะ ดูหอคอยนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการ เรายังไม่เคยขึ้นไปเลยเนาะ เรายังไม่เคยขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะ อ่า ไปกันแล้วนะพ่อควานกับน้องมุก
ไปแวะแวะไป
อ่ะ
ผ่านผ่านเปล่า
อ่ะจะไปยังไงทีนี้ มีลวดหนาม จะไปยังไง ดูดูความดูความฉลาดของเขา อ่ะเขาเอามือเขาเขาเอามือจับไว้ก่อนนะเอามือ เขาเอางวงจับไว้ก่อนแล้วก็ค่อยๆเดิน ต้องต้องชำนาญเนาะ <laughs> เคย <laughs> เคยกระโดดอะอะไรนะเคยหนีเรียนบ่อย <laughs> เคยหนีเรียนบ่อยนะคะ
แล้วก็จับ
เดี๋ยวนะไปไปหาแฟนอยู่นู่นนะแฟนยืนอยู่ไกลๆนู่นนะคะ ไปผ่านๆเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะคะ นี่นะคะก็คือ หนุ่มหล่อนะคะของน้องมุกนะคะแฟนเก่าของเขานะคะ พ่อพลายสินสินทรัพย์นะคะดูยืนจ้องเราใหญ่เลยจ้องเราหรือว่าจ้องสาวกันเนาะไหนสาวกำลังเดินมา ไหนสาวกำลังเดินมาดูทำหน้าทำตา
ได้ครับเข้ากันโอ้นาย
<laughs> ดู ดูทำ ดูทำหน้าทำตา
โอ้นาย
อ่า
ครับมาเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวคอยดูว่า
ครับมาเด้อครับเด้อ
จำไม่ได้หรอก
ครับมาเด้อครับมาเด้อเรื่องเลย ครับมาเด้อครับมาเด้อ
จำเราจำเขา จำไม่ได้นะ <laughs>
วันก็ไม่อยู่นะครับ
ควานไม่อยู่นะคะเราก็ยืนอยู่ไกลๆดีกว่า <laughs> นะ
เดี๋ยวเดินยืดผ่านเฉย
เดินผ่านเฉยๆนะ ดูสาวสวยของเราจะกลับบ้านอย่างเดียวนะคะ ไม่เอาอะไรแล้วนะจะกลับบ้านอย่างเดียว เคยได้ทานหญ้ากับพ่อควานก็นะคะจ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 ำเสียงรถได้เลยนะคะเคยได้ทานเนาะ พ่อควานก็อยู่แถวนี้แหละนะพ่อควานของพลายสินทรัพย์นะก็อยู่เฝ้าช้างแถวนี้แหละนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปตามน้องมุกกันดีกว่านะคะ นี่สาวสวยของเราก็เดินมาถึงวัดป่าแล้วนะคะมาถึงหน้าองค์พระใหญ่นะพระนอนนะคะ พระนอนเพิ่งนะคะสร้างสร้างเสร็จเมื่อ เมื่อไม่นานนี้นะคะ ดูสวยงามยิ่งใหญ่มากนะคะ ไปแล้วสาวสวยของเรา ช้างเยอะจะเหลือเกิน <laughs> ช้างเยอะจะเหลือเกินนะสาวสวยของเราเดินเร็วเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ นะน้องมุกของเราก็กำลังเดินมาแล้วนะคะ เดินมาแล้วนะคะสาวสวยของเรา วันนี้ก็พาอ้อมเลยนะคะมาเที่ยวพาเที่ยวนะคะยาวๆ <laughs> พาเที่ยวยาวๆเลยนะคะ อาจจะไปทางไหนทางซ้ายหรือทางขวา อ่าทาง
ครับกลับบ้านเรา
ทางขวานะ <laughs> ไปทางขวากลับบ้านนะคะกลับบ้านเรา
มาตรงนี้ของกินเยอะ
อ่าแถวนี้ของกินเยอะนะ เดินเล็มหญ้าเล็มเครือไปเรื่อยๆนะคะ เดินเล็มไปเรื่อยน้องมกกว่าจะถึงบ้านก็นะคะ พอได้อยู่นะคะ อิ่มพอสมควร <laughs> อิ่มพอสมควรนะพากลับไม่อยากกลับอีกนะ เดี๋ยวเราจะไปรอน้องมุกอยู่ข้างหน้านะคะเพราะว่ายังอีกไกลนะ <laughs> กว่าจะถึงบ้านนะคะ ตอนนี้สาวสวยของเราเดินมานู่นแล้วนะคะ ใกล้ถึงบ้านของเราแล้ว ใกล้ถึงบ้านของเราแล้วนะส่วนแม่ควานมาอ่ามารอข้างหน้านะ เดินตุตะตุตะมานู่นแล้วนะคะ แวะแวะทุกที่นะเดินไปก็แวะไปเดินไปก็แวะไปไม่ถึงบ้านสักทีนะวันนี้
วันนี้เดินไกล
เดินไกลนะวันนี้
เดินไกล
<laughs> มีอะไรกินอยู่เหรอ
ยานิดเดียวก็จะกิน โอ้ยได้นิดเดียวก็จะกิน
อ่ะแค่นั้นก็จะเอานะ <laughs>
เนี่ย นิดเดียวก็จะเอา อยากเข้าบ้านนิดเดียวก็จะกิน
ไปไปไป วันนี้ก็เดินไกลพอสมควร <laughs> ไกลมากนะเพราะควานบอกไกลมาก
ใหญ่มาก
ขนาดไม่ได้เดินเองนะ <laughs> ขนาดไม่ได้เดินเอง อ่าแวะทุกที่
นิดเดียวก็จะ น้ำนะครับผมต้นน้ำ
นี่ก็ต้นหนามนะน้องมุกสามารถกินได้ จับต้นหนามได้แบบ
ตรงนี้ตรงนี้
อ่าสบายสบาย
ตรงนี้ต้องแวะตลอด
อ่าตรงนี้ต้องแวะตลอดใช่ไหมที่ประจำนะ ต้นหนามนะคะอันนี้เป็น เป็นเครือเลยเนาะเป็นหนามนะคะ แต่ว่าน้องมุกก็กินนะช้างเขาจะรู้ดีว่าอันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้นะคะ แวะตลอดแวะประจำ แวะตลอดแวะประจำเลย โอ้ยแดด แดดส่อง
อ้วนตัวอ้วน
ไปกลับบ้าน ไปถึงบ้านแล้วอีกอีกนิดเดียว หนูก็แวะไปทุกที่ทุกทาง
เอ๊ะ โซ่ก็เตะกัน
มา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  เดี๋ยวโดนท่อเขา อันนี้คือบรรยากาศตอนห้าโมง ดูนะแดดเปรี้ยงเลยนะคะตอนห้าโมงนะเนี่ย
พระอาทิตย์ยังสูงสูง
อาทิตย์ยังอยู่สูงมาก ห้าโมงเย็น ก็นะพ่อควานพาไปบ่อยอยู่นะคะไปเดินเล่นแถวศูนย์คดนะคะพาไปบ่อยอยู่แต่ว่าแม่ควานไม่ค่อยได้ตามไปถ่ายสักเท่าไหร่ นะ แม่ควานก็จะไปนานๆไปทีนะคะ จะได้มีคลิปมาลงทีหนึ่ง <laughs> โน่นนะคะบ้านน้องมุกหลังคาสีเขียว สีเขียวอ่อน สีเขียวอ่อนแล้วก็มีผ้าเต็นท์อยู่ทางโน้นนะเพราะว่าแดดส่องนะคะเราไม่มีที่อยู่ <laughs> แล้วที่อยู่เราก็ต้องกางเต็นท์นั่งอยู่ฝั่งนู้นนะคะ พอช่วงนี้แดดมานะมาฝั่งมาฝั่งนี้แล้วนะคะจะมาตรงๆแล้ว ก็เลยนะคะแดดส่องหมดเลยนะคะ
ยกขา ขายกยกสูงสูง
ว้าย
ยกทางไหน สูง สูงก่อนนะ สูงสูง
สูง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  อ่าน้องมุกยกได้ทั้งสี่ขา <laughs> ยกรับคนได้ทั้งสี่ขานะคะพ่อควาน ยกรับได้ทั้งสี่ขาเลยเก่งเนาะ สาวสวยของเราเก่งมากนะคะมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะหันมาก่อนเร็วจะลา
มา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 
นะคะ
เดี๋ยว
จะจบคลิปแล้วนะคะหันมาก่อนเร็ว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 
เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหม มานี่มา
ไม่ฟัง <laughs> ไม่ฟัง
มามามาสวัสดีค่ะเลยบนสูง
สวัสดีค่ะกันเลย
บนสูงด้วย
จ้า
สูงด้วยสูง บนสูง
อ่าสำหรับท่านใดนะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับช่อง
กดกดละกัน
พังน้องมุก Family ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ลาไปด้วยภาพนี้นะคะ
รักกันก่อนรักกันก่อนกดกันก่อน
อ่ารักกันรักกันเป็นแบบไหน อ่ารักกันใช่ไหม <laughs> รักกันแล้วก็โยนกันทิ้ง <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ